สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์แบรนด์คุณภาพจากเพียวไลท์
ส่งคำว่ารักไปหมุน หมุนหมุนหมุนติ้วติ้วข้างในหัวใจเธอ กราบหัวใจฉัน พุ่งปิดปิดปิดไปแนบชิดติดใจแค่เพียงเธอ ใจฉันมัน
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีคร
ค่
ค่
ับ
ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ
ะ
เพียวไล
เพียวไลฟ์สวยรวยเสน่ห์
ฟ์สวยรวยเสน่
ค่ะ
ค่ะ
ห์
น้องติ๊กเพียวไลฟ์จ้า
ไก่เพียวไลฟ์ครับ
และก็น้องนัทเพียวไลฟ์เช่นเคยค่ะคุณผู้ชม
อาจารย์ค่ะนะคะ รู้สึกว่ามือนี้เพลงสิบคอยเข่ากับเขาเท่าใดนะคะอาจารย์ค่ะมันออกแนวแบบว่า
<laughs>
วัยรุ่นวัยรุ่นออกแนวแบบนะฮักนะฮัก
หมุนติ้วหมุนติ้ว
เฮ้ยแต่ว่าดูมันก็ไม่แตกต่างจากอาจารย์มากนะ
จ้า
ไอ้ แม่นี่ปะคะอาจารย์ค่ะอาจารย์
คนเราเนี่ยอย่าไปด่วนแก่นะเพราะทุกคนเนี่ยสามารถที่แบบว่าจะดูแลสุขภาพแล้วให้มันแบบเป็นวัยรุ่นวัยรุ่นอยู่ตลอดเวลาได้
อืม
ขอเมาค่ะขอเมาบอสหญิงของเขาจักหน่อยนะเห็นปะค่ะจะ44แล้วค่ะหน้ายังเด้ง
อุ้ยเขาไม่ให้บอกอายุผู้หญิงจะซีเรียสเรื่องอายุ
บทันแล้วค่ะกลับ <laughs> บทันแล้ว
บอกท่านผู้ชมไว้ก่อนนะไม่ใช่หวยนะนั่นคือของจริง
คุณผู้ชมค่ะขอบอกเลยค่ะว่า จะ44แล้วนะก็ยังเด้งหุ่นก็ยังเปย์อยู่เลยนะคะก็
อืม
จริงๆรู้จักกับแกใหม่ๆเนี่ยคิดว่าแต่แกประมาณสักไม่น่าจะเกิน32 32ถึง35เพราะหน้าตาแกเป๊ะหมด
ปาด
ใช่
เป๊ะเวอร์ทั้งหุ่น
เรียกได้ว่าเต่งตึงทุกส่วนกันเลยทีเดียวคุณผู้ชมถ้าไม่เชื่อนะคะต้องไปที่
นะ
ก็ไม่รู้สินะ
<laughs> ต้องไปพบกับคุณได้ที่บริษัทนะคะคุณผู้ชม
แม้กระทั่งนะคะแบบว่าส่วนคอส่วนอย่างนี้นะกับบะมี่เฮียวนะเพราะว่าเขาเพราะว่าตัวบอสเองนะคะจะมีตัวหนึ่งที่ซอยในเรื่องของการนวดคอนะคะบ่ให้มันเหี่ยวเพราะบางคนนะคะไปดึงหนาม้าหนาตึงนะแต่คอเหี่ยวกับบอได้ค่ะเดี๋ยวเขา
อืม
ใช
รู้ความจริงฉะนั้น่ก็ต้องนะคะแต่ว่าใส่ตบคอของ
ต้องดูแลทั้งหมดทั้งร่างกายเลยอะไรอย่างนี้และอีกอย่างหนึ่งนะคะที่ผู้หญิงหรือก็ผู้ชายนั่นแหละบางคนที่อยากที่จะลดน้ำหนักซะเหลือเกินเพราะว่าคิด
อืม
ค่ะ
ว่าตัวน้ำหนักเบาแล้วคือจะสวยจะหล่อมาก
นะ
อืม
ขึ้นวันนี้ค่ะเราก็เลยมีเขาเรียกว่าอะไรเป็นความรู้เกี่ยวกับยาลดน้ำหนักนะคะมาให้คุณผู้ชมบางคนอาจจะไม่รู้ว่ายาลดน้ำหนักมีแบบไหนมีกี่
ใช่
แบบ
ประเภทมีอะไรบ้าง
แน่นอนบางคนไม่รู้เลยนะว่า
มีอันตรายยังไงบ้างอ่ะวันนี้เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับยาลดน้ำหนักค่ะคุณผู้ชมสำหรับยาลดน้ำหนักนะจะมีอยู่3ประเภทด้วยกันนั่นก็คืออันแรกเลยที่เป็นยากดประสาทนั่นเองตัวนั้นเองเคยกินมาแล้วค่ะคุณผู้ชมไม่
เออ
จะบอกว่าเห็นหุ่นยังสิกับเคยกินคือกันนะคะ
ใช่คือเมื่อก่อนค่ะสมัยประมาณ 5-6 ปีที่แล้วก็เคยกิน
โอ้โห
แล้วรู้ไหมว่ามันกดประสาทจริงๆมันจะทำให้แบบคอแห้งปวดหัวเวียนหัวกินอะไรไม่ลงอ้วกด้วย
อาเจียน
นี่ค่ะ
ถูก
ที่เฮ็ดให้พร้อมก็เพราะว่ากินอย่างมาลงนี่แหละค่ะ
ใช่ผลสุดท้ายก็โยโย่ก็กลับมาอ้วนท้วนสมบูรณ์เหมือนเดิมเป็นสาวหญิงร่างใหญ่อวบเหมือนเดิม มันคือมันแย่มากๆคุณผู้ชม
อย่างที่สองน่ะจะเป็นนะคะอย่าทาย
ใช่ ใช่อย่างที่สองก็จะ
ใช่ใช่
นะ
เป็นยาถ่ายทำให้ลำไส้พังก็จะมีพวกสารส้มแขกหรือแบบเป็นยาถ่ายที่ผสมมะขามป้อม
อ่า
และถ้าเกิดว่าคุณถ่ายออกไปแล้วคุณเลิกกินมันก็อาจจะทำให้คุณท้องผูกขึ้นมาได้
โอ้ยมันแน่นอนอยู่แล้วขนาดไม่ต้องไปทานยาถ่ายแล้วว่าขามนั่นแหละตัวดีแหละ
ใช่เขาบอกว่ามันจะอยู่ที่ดุลพินิจของแพทย์ว่าสั่งจ่ายยาชนิดใดเพื่อให้เหมาะสมกับสาเหตุของคนไข้ซึ่งสมุนไพรก็จะช่วยรักษาได้ดีแต่ถ้าคุณกินเข้าไปเยอะๆคุณก็อาจจะมีผลร้ายต่อร่างกายก็ได้อันนี้ก็คนคิดว่าเป็นสมุนไพรมันอาจจะไม่อันตรายแต่จริงๆอันตรายนะคะ
อืม ใช่ อืม
อันตรายนะ
มันแน่นอนใช่ไหม
อืม ถูกต้องอ่ะอันต่อไปอันสุดท้ายก็คือการดักจับไขมันนั่นเองที่แบบก็คือเดี๋ยวนี้คนชอบคิดว่าแบบดักจับไขมันไปก็จะไม่มีไขมันมา
นะคะ กินเอียงเข้าไปก็ได้นะ
อ
จะปล่อยไขมันแต่คุณรู้ไหมว่าไขมันที่สะสมไปที่
ื ม
ในร่างกายของเขา
ในร่างกายอ่ะมัน
ลำไส้เนี่ยต่างๆเนาะ
ก็ออกมาไม่ได้อยู่ดีแล้วเขาบอกว่าการดักจับไขมันเนี่ยเป็นตัวที่สร้างนิสัยการกินผิดๆเพราะว่าคิดว่าทานมากเท่าไหนก็คือแบบว่า
อืม
บ่อ้วน
ไม่อ้วน
นะเขาบอกว่าอย่างเกาะดักจับก็คือว่าดักจับแต่ไขมันใหม่
แล้วก็ ใช่
ไอ้เก่าๆมันไม่ได้ออกมานะ
30-50% พี่ติ๊ก
เก้าเก้าเก้าว่าออกค่ะ
ใช
ใช
ก็ยังอ้ว่น่คือเก่าอยู่นี่แหละค่ะฉะนั้นนะคะท่านใดที่กำลังจะคิดว่าจะไปกินนะคะยาลดน้ำหนักจะเป็นสมุนไพรก็ดีหรือว่าเป็นสารเคมีก็ดีนะคะหยุดไว้ซะก่อนนะคะเพราะว่าผลข้างเคียงเนี่ยมันหลายอีหลี
ถูกต้อง หยุดเถอะ ใช่ถามนัทกับพี่ติ๊กก็ได้คือคนเราผู้หญิงอะเนาะก็อยาก
อืม
ค่ะ
สวยอยากผอมอยากหุ่นดีคือเหมือนกับว่าเจออะไรที่เขาบอกว่า
ดี
มันด
กินีแล้วลดภายใน4 มื้อ5 มื้อ
มันพบแพทย์ อะไรอย่างเงี้ยพบแพทย์อะไรอย่างเงี้ยคือพบแพทย์แพทย์ก็อาจจะแบบนัดไปคลินิกไงแล้วเขาก็ให้แบบยาอย่างเงี้ยมามันกดประสาทจริงๆมันเป็นอันตรายจริงๆทำไมเราถึงไม่เลือกที่จะหาใช้ที่ผลิตภัณฑ์ดีๆเข้ามาทำให้ข้างในร่างกายเนี่ยเราสะอาดไปก่อนแล้วระบบขับถ่ายการไหลเวียนอะไรต่างๆมันก็จะดีขึ้นมัน
อืม
นี่เลย
ก็ทำให้ระบบขับถ่ายเราเหมือนเดิมก็คือ
จริงๆ
นะคะ
ปกติ
เนี่ยอย่างที่บอกอะถ้าลำไส้เราดีนะอะไรก็สามารถ
อืม
มาทำอันตรายเราไม่ได้
ก็
ใช่มัน
ไม่มี
คือว่า
เป็นวิถีธรรมชาติ
อะไรเลย
นี่เลยตัวนี้เลยค่ะเครื่องดื่มย้าย
อ่ะ
ใช่
อาหารกรีนกีวีของเฮาขอบอกเลยค่ะว่าจะเข้าไปปรับสมดุลนะคะ
อืม
ล้างลำไส้ด้วยกลไกธรรมชาติบอแมนแบบว่าใส่ยาทาย
ใช
นะคะ
่
อย่าไปเข้าใจว่าเป็นยาถ่าย
เพราะว่า แม่แล้วเพราะลำไส้เขาสะอาดขอบอกเลยว่าการดูดซึมก็จะดีจะกินซินเดียจะกินคอลลาไฟยังก็เห็นผล
อืม
มันจะมาแมทกันหมดเลยนะ
ชัดเจน แม่แล้วนะคะ
ใช
ถ้าลำไส้ดีทุกสิ่งทุกอย่างดีหมดนี่ตอนนี้ที่บริษัทของเรามีน้องเต่า
่
ค่ะ
ทานไปรู้สึกว่า2 เดือนเนี่ย8 กิโลเหลือเชื่อ
ใช่เดี๋ยวเราจะเอามาสัมภาษณ์กันตอนนี้เขาน้ำหนักลดแล้ว
โอ้ นะ ตอนนี้เขาลดแล้ว
นี่จะบอกอะไรให้นะก็นี่ไงก็บอกว่าลดไป8 กิโล
อืม
นี่ถ้าเป็นหมูราคาตกกันเนี่ยหายไป8 กิโลเนี่ย
เขาก็ยังแบบบุกลุกน่ารักเหมือนเดิมนะคุณผู้ชม
นะคะคุณผู้ชมคะนี่แหละค่ะนอกจากใดนะคะ
แม่
เลือกสินค้าหรือว่าเลือกผลิตภัณฑ์ที่ดีนะคะ ปลอดภัยดีกว่าของเขาเป็นเครื่องดื่มใยอาหาร
อืม
เครื่องดื่มใยอาหารเนี่ยเขาบอกเลยค่ะว่ามีความปลอดภัยสูงเด็กกระทานได้นะคะ
ใช่
สตรีมีครรภ์ก็สามารถทานได้เช่นเดียวกันนะคะ คือธรรมชาติ
ถูก
เรียกง่ายๆ
ล้วนๆเลย
ต้อง
ว่าเด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดีนะแล้วมีตาฮาลาลเรียบร้อยนะ
เป็นใยอาหาร
ใช่คนอิสลามก็สามารถทานได้คุณ
อิสลามนะท่าน ใดที่
กระทานได้
ผู้ชม
ถือศาสนาอิสลามทานได้เลย
ใช่ที่สำคัญนะคะ
ไม่มีปัญหา
ถ้าคุณดื่มเข้าไปแล้วเนี่ยแค่ดื่มน้ำตามนะคะ ประมาณ 2 แก้วด้วยกันคุณก็จะรู้สึกว่าอิ่มกำลังพอดี
อิ่มแล้ว
คุณก็จะสามารถทานข้าวได้น้อยลง
อิ่ม
หรือบางทีแบบนัดเองก็ไม่ต้องทานเลยก็ได้
จริงๆเขาบอกว่าข้าวเย็นไม่ได้มีประโยชน์นะ
อืม
ทานข้าวร้อนๆถึงจะอร่อย
อาจารย์คะบางคนสงสัยว่าเอ๊ะ มัน ฟังเขาว่าเขา
ก็ฟังอยู่นี่ไง
โอเคค่ะฟังพี่ติ๊กค่ะทุกคนคะ
ก็อยากจะบอกสาระแน่ นะคะอยากจะบอกว่านะคะบางคนสงสัยว่ามันเป็นเครื่องดื่มใยอาหารหรือว่าเป็นดีท็อกเป็นอย่างคือซอยในเรื่องของการลดน้ำหนักได้
อืม
คุณผู้ชมคะเครื่องดื่มใยอาหารของเขานะคะเป็นเขาบอกว่าเป็นอาหารของจุลินทรีย์ดีที่ดีนั่นเองนะคะเพราะเข้าไปปุ๊บเนี่ย
ชั้นดีอืม
จุลินทรีย์ที่ดีนะคะ คือแข็งแรงปุ๊บเนี่ยก็คือว่าการเผาผลาญการเดินนี่อย่างเนี่ยก็จะดีขึ้นก็คือว่ามันจะเป็นแบบมันเป็นขั้นเป็นตอนนะเป็นระบบของมันโดยอัตโนมัติท่านั้นเริ่มต้นที่นะคะล้างลำไส้กันสตกร
ระบบขับถ่ายก็จะดี ใช่ ถูกต้องค่ะคุณผู้ชมและสำหรับ
ทำลำไส้สะอาด
ช่วงหน้าเราจะมีคนที่ล้างลำไส้มาแล้วจน
นี่แหละคนที่เราเมามาเมื่อตะกี้แหละ
ใช่จนรูปร่างหน้าตานี่หล่อน่ารักมาก
ไอ้
มาพบกันในช่วงหน้าค่ะคุณผู้ชมพักกันสักครู่เดียวค่ะ
สักครู่ครับ
ส่งคำว่ารักไปหมุน หมุนหมุนหมุนติ้วติ้วข้างในหัวใจเธอกราบหัวใจฉันพุ่งปิดปิดปิด
คุณใช่ไหมที่ทรมานกับอาการท้องเสีย ระบบขับถ่ายผิดปกติ โปรดอย่ามองข้าม เพราะอาจลุกลามสู่โรคมะเร็งลำไส้ มะเร็งตับหรือโรคร้ายอื่น ๆ ตามมา ขอแนะนำนวัตกรรมล่าสุดที่คิดค้นมาเพื่อการดีท็อกซ์สารพิษในร่างกายที่รวมสารอาหารสกัดเข้มข้นจากธรรมชาติกว่า 10 ชนิด เพียงซองเดียว มีคุณค่าเทียบเท่าผักผลไม้จำนวนมาก
ระบบขับถ่ายผมกลับมาเป็นปกติ ท้องไม่ผูกเหมือนแต่ก่อนแล้วครับ
ดื่มมาได้2 สัปดาห์แล้วค่ะ น้ำหนักลดลงไป 4 กิโล ผิวพรรณก็ดูดีขึ้นด้วยค่ะ
ผมดื่มไป3 เดือนกว่าๆสายตาเริ่มดีขึ้นกำลังก็ดีขึ้นเริ่มแข็งแรงเดินช่วยตัวเองได้อะไรได้
การดูแลสุขภาพที่ง่ายได้ผลจริง มั่นใจได้ด้วยมาตรฐานจาก HACCP GMP และฮาลาล เครื่องดื่มใยอาหารกลิ่นกีวี นวัตกรรมล่าสุดเพื่อการดีท็อกซ์สารพิษในร่างกาย สนใจโทรด่วนหาเราตอนนี้ที่ 086 045 8118 หรือ 086 045 8448
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์แบรนด์คุณภาพจากเพียวไลฟ์
เอาละค่ะคุณผู้ชมกลับมาสู่ในช่วงเบรกที่2นะคะสำหรับรายการเพียวไลฟ์สวยรวยเสน่ห์ค่ะเบรกที่แล้วนะคะเราพูดคุยกันค่ะว่าเราจะมีแขกรับเชิญพิเศษค่ะที่จะเป็นหนุ่มร่างแบบปุกลุกปุกลุกกำลังขนาดกำลังน่ารักเลยค่ะคุณผู้ชม
อืม
นี่เขาท้าเราค่ะว่า2เดือนที่แล้วเนี่ยเขาบอกว่าจะลดน้ำหนักให้ได้แล้วก็จะมารายการเราใหม่วันนี้เขาได้มาแล้วค่ะเราจะมาพูดคุยกันนะคะว่าทำไมค่ะเขาถึงลดน้ำหนักได้เยอะขนาดนี้ขอต้อนรับคุณเต่าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้ยเป็นปุกลุกแบบน่ารักอ่ะทั้งหมดยังมาแบบตัวเท่านี้
ว่าจริงๆวันนั้นที่เข้ามาเนี่ยเขาคล้ายๆกับแบบเป็นหมูอ้วนมาเลยนะ
โอ๊ย
ใช
นี่เรื่องจริงนะ
ตายอาจารย์อย่าบอกจังซี่กับแขกรับเชิญของเฮา
่
อ๋อมันไม่ได้มันต้องเผาอุ้ยไม่ใช่มันต้องเมา
ค่ะ
โอ้อาจารย์
เดี๋ยวให้เขาแนะนำตัวกันก่อนไหมล่ะ
อ่ะแนะนำตัวให้กับผู้ชมอีกที
ครับผม ครับชื่อเต่านะครับบวรรัตน์สุริยะไพบูลย์วัฒนานะครับเคยพูดไว้เมื่อ2 เดือนก่อนตอนนั้นน้ำหนัก
อืม
97 กิโลนะครับว่า คือที่จริงอ่ะไม่ได้อยากจะพูด
จะลดน้ำหนัก แต่บังเอิญ
<laughs> ที่จริงไม่อยาก
โดน
มันหาย
จะพูด
บังคับ
พอดีว่าเอ้ยพิธีกรชงมาจะลดน้ำหนักไม่ใช่เหรออ่ะโอเคผมก็พูดออกไปปุ๊บอ่ะลดน้ำหนักก็ได้ คือความเราก็ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่พูดนะครับ
อื
ก็2 เดือนผ่านมาตอนนี้จาก
ม
97 โลเหลือ 89 กิโลแล้วครับ
โอ้
เฮ้ยเป็นไปได้ยังไงเนี่ย
นั่นน่ะสิ
หน้าตาสดใสคืนคล่องคืนบอโซมลดไป 8 กิโลนะโอ้โหนะคะหนาจึงเลยทีเดียว2
ใช่ไม่โทรมด้วย
เดือนเท่านั้นเพื่อนบอกว่า
ไปทำยังไงมา
เอาเคล็ดลับเลยใช่ไหมครับ
เอาขอเคล็ดลับเลยเพราะว่า
เอาเคล็ดลับเลย
อย่างเดียวเลยสรุปนี่ไงนี่เลย
นี่ด้านหน้า
ข้างหน้านี่ครับข้างหน้านี่
นี่
อืม
เครื่องดื่มใยอาหารกลิ่นกีวีอย่างเดียวเท่านั้นครับนะครับแค่อย่างเดียวเท่านั้นคือแต่ก่อนเนี่ย ผมก็ อย่างเทปก่อนที่ออกมาบอกว่า
อืมอืม
ไปกินอะไรก็ไม่รู้แล้วเขาบอกมัน
ค่ะ
burn เนี่ยที่ผมบอกเอ้ยผมกินปุ๊บผมนั่งรอ burn เลยปั๊บไม่ burn
นั่งรอบอกว่าจะ burn ไหมเนี่ย
เหมือนไปซื้อแบบว่าผลิตภัณฑ์อาหารเสริมชนิดหนึ่งมา
อ่า
ครับผม
เพื่อนบอกว่าซอยในเรื่องของการแบบ burn อ่า
ช่วยเผาผลาญช่วยเผาผลาญ
อ่า
ก็นั่งก็ไม่ burn ไง
ค่ะ
ก็ผ่านไปก็เท่านั้นแล้วก็เมื่อกี้ ได้ยินแวบๆว่ามันจะมีดักจับไขมันนะครับก็
ค่ะ
ใช่ใช่
เคยลองแล้วเหมือนกัน
อืม
คือดักจับไขมันเนี่ยแต่พอดีว่าผมเฮ้ยได้ไปศึกษาเพิ่มเติมอีกนิดนึงคือไอการดักจับไขมันอ่ะเฮ้ยมันจับ มันก็ถ่ายเป็นไขมันจริงๆนะ
อืมอืมอืม
อืม
แต่ว่า
เป็นมันออกมาเลย
เป็นมันออกมาเลยครับแต่ว่าไอเกือบ30
ใช่
ปีที่มันติดลำไส้เราอ่ะ
ไม่ออก
มันไม่ออก
ใช
อ่า
มันออกแต่ของให่ม่
<laughs> มันไม่ออกครับ
ใหม่ๆนะมันออกนะแต่ไอ้เก่าๆที่มันฝังลึกอยู่ข้างในมันไม่ออกแน่นอน
ใช่ครับใหม่ๆมันออก ใช่ครับผมทีนี้เนี่ยผมก็ศึกษาเครื่องดื่มยาอาหารกลิ่นกีวีนี้เพิ่มเติมอีกนะครับปรากฏว่าได้พบว่า มีส่วนผสมของยาอาหารที่ละลายน้ำและไม่ละลายน้ำ
อืม
ผสมอยู่ข้างในซึ่งมันจะสามารถช่วยดูดซับสารพิษที่อยู่ข้างใน
ค่ะ
อืม
นึกตามนะครับลำไส้ของเราเนี่ย
อืม
เมื่อเราทานอาหารเข้าไปเยอะ
อืม
อืม
ๆเวลามันคือตอนเราเป็นวัยรุ่นอะระบบการเผาผลาญมันดี
อื
ดูดซับแต่สิ่งดีๆ แล้วก็ปล่อยไปบ้าง แต่ระหว่างทางมันก็จะมีสิ่งไม่ดีเกาะติดตามข้างทางนะครับ
ใช่
และยิ่งอายุเรามากขึ้น
อืมค่ะ
ระบบเผาผลาญเราจะเริ่มแย่ลงแย่ลงแย่ลง เรียกว่าจุลินทรีย์ในลำไส้เนี่ยมันจะไม่สมดุลละ
ค่ะ
ใช่เพราะลำไส้เราเนี่ยมันจะไม่ตรงแบบนี้นะมันจะต้องแบบขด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 ัขด
นะครับ ใช่ ม นเหมือนอะไรนะ
กระปุงกระปั๊ม
มันเหมือนไส้กรอกอีสานอะ <laughs> มันเป็น
โอ้ยแต่ของอีสานก็ดีกว่า
<laughs> นะครับ แล้วทีนี้เนี่ยคือแล้วไอ้คือถ้าเกิดวันนี้เราจะลดน้ำหนักเนี่ย เราต้องเข้าใจมันก่อนว่าเฮ้ยลำไส้เราเป็นอย่างนี้นะ
อืม
ค่ะ
ไม่ใช่อยู่ๆว่าเฮ้ยเราไปกดไปกินยากดประสาท
กดประสาท
เฮ้ยฉันไม่หิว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 ปวดหัวปวดหัว
ไปโกหกตัวเอง
แต่ท้องร้องนะแต่ฉันไม่หิวแต่ท้องฉันร้องมาก
ฉันไม่หิวปวดหัวปวดหัวสักพักโยโย่ ยิ่งกว่าเดิมนะครับอันตราย
เคยเจอมาแล้วนะคุณเต่าไปเจอมาทุกอย่างแล้วเชื่อเลย
แต่วันนี้
นะครับ
แต่วันนี้มาเจอตัวนี้
ประทับใจนะ
เอ้ยคือมันไม่โยโย่นะผมทดสอบเอง
อืม
อืม
ทดสอบคือหลังจากที่ว่าทานเครื่องดื่มยาอาหารนี้ไปปุ๊บ ก็มีมื้อเย็น มันจะมี something บ้าง <laughs> มื้อเย็น
อ๋อมันมีบ้าง
นิดนิดหน่อย
นะครับ
มีบ้างมีบ้าง
หน่อย
คือเฮ้ยเราอย่าไปซีเรียสเกินไปแต่เราทำให้เป็นธรรมชาตินะครับเราก็ทานมื้อเย็นไปบ้างสลับไปบ้างไม่งั้นมันจะ
อืม
อืม
จำเจ
ใช
นะครับซึ่งมันไม่มีโยโย่นะ
่
มันไม่มีโยโย่ทีนี้เนี่ยที่ผมบอกว่าถ้าเราจะลดน้ำหนักเราโฟกัสให้ถูกต้องโฟกัสให้ถูกเลยนะครับว่าการลดน้ำหนักจริงๆอ่ะมันคืออะไรอย่างเนี่ยเพียวไลฟ์กีวีเนี่ยผมบอกเลยว่าลดโดยเป็นธรรมชาติที่สุดแล้ว
ค่ะ
อืม
นะครับ คือเรียกว่า พวกใยอาหารที่ละลายน้ำกับไม่ละลายน้ำเนี่ย
ค่ะ อืม
เขาจะค่อยๆ เรียกว่าไงอ่ะ
เขาไปดูดซับขับจากสิ่งสกปรกในลำไส้ออก
ดู ดซับของไม่ดี
ใช่
มา
ครับผม
นะคะ
พอดูดซับคือไอ้ที่